สวัสดีจ้าทุกคนอยู่กับ Big Wolf อีกแล้วเด้อ ตอนนี้ก็อยู่กับในเรื่อง Limbus Company Murder on the Warp Express นะจ๊ะ อย่ามาถามผมนะว่าพื้นหลังเป็นอะไร เล่นในเรื่องไปมันเปลี่ยนเอง ไป เริ่มกันเลย ซึ่งในเรื่อง อี พี ที่เจ็ดนี้ก็จะเป็นหลังจากที่เราผ่านซาชามา แล้วก็สู้กับ monster กลุ่มหนึ่งนะจ๊ะ ไป โอ้ การต่อสู้ในที่แคบๆแบบนี้เนี่ยลำบากน่าดูเลย ใช่ไหม จะแกว่งอาวุธไปมาเนี่ยก็ลำบากน่าดู โดยเฉพาะคนที่ใช้อาวุธยาวๆเนี่ย ศัตรูที่เราเพิ่งจัดการไปก็ไม่ได้ยากมากกว่าศัตรูที่เราเคยจัดการมาก่อนหน้านี้แล้ว เออ พวกเขาไม่สิ มันคืออะไรกันแน่นะ ฟอล ใช่ ฉันสงสัยจังเลยนะ ทำไมอยู่ดีก็เงียบไปล่ะ พวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้น่ะ เรียกว่าสิ่งมีชีวิตงั้นเหรอ พวก พวกคุณคิดว่ามันเป็นอะไรล่ะ อ๋อ เออ ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งจะถามคุณไปไม่ใช่หรือไง หรือไม่คุณจะ อยากให้พวกเราลองตอบคำถามให้ด้วยพวกเราเองนะใช่ไหมล่ะ แน่นอนฟอลนั้นก็ไม่อยากจะ แน่นอนฟอลก็ไม่ได้อยากจะยืนยันหรือว่าปฏิเสธคำถามของซินแคร์หรอกนะ แต่อย่างน้อยก็ทำให้ฟอลนั้นรอดไปได้ เออ นี่เป็นสิ่งที่ฉันรู้จากการที่ต่อสู้กับพวกมันนะ monster พวกนั้นน่ะไม่ได้โกรธเราแม้แต่นิดเดียว แต่ว่าเหมือนว่าพวกเราไปขวางทางมัน มันก็เลยโจมตีพวกเรามากกว่า ใช่ไหมใช่ไหมเหมือนจะหิวโหยอะไรสุดๆไปเลยล่ะ แล้วก็พุ่งมาแบบไม่ไม่สนอะไรเลยด้วย ใช่ แปลกจังเลยนะ ฉันคิดว่าในรถไฟตอนนี้มันไม่มีทางที่จะหิวอีกซะอีกเนี่ย อาจจะเป็นการโจมตีแบบที่ไม่ได้พุ่งเข้ามาโดยตรงก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายพวกมันก็จะทำตามสัญชาตญาณดิบของมันอยู่ดี อืม ใช่ แล้วก็มีอะไรอีกไหมล่ะ อะไรอีกงั้นเหรอ ผมก็คิดว่าพวกเขามีดวงตาสีแดงหมดเลยสินะ แล้วก็ร่างกายของพวกมันปกคลุมไปด้วยสีแดงด้วย ฉันคิดว่าพวกมันก็น่าจะทำจากเลือดหรือเปล่า อืม งั้นก็ต้องบอกว่าไอ้สีแดงนั่นไม่ใช่มารวมกองกันเฉยๆ แต่ว่าเป็นเลือดที่ตกผลึกสินะ ขอบคุณนะทุกคนที่ช่วยพูดนะ เป็นประโยชน์มากเลย ฉันคิดว่าได้เวลาฉันแล้วล่ะที่จะเริ่มกระซิบบ้าง เฮ้ ถ้าเธอได้เรียนรู้อะไรจากไอ้เมื่อกี้หรือเปล่าล่ะ เราโชคดีมากเลยนะดันเต้ ฉันนั้นพยายามที่จะรวบรวมข้อมูล เพื่อที่จะทำให้เรานั้นไปถึงปลายทางเราได้ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะขึ้นมาบนรถไฟนี้แล้วล่ะ ดังนั้นพวกนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เพื่อที่จะทำให้เราแก้ปัญหาสถานการณ์นี้ตอนนี้ก็ได้ Sinner พวกนี้มีประโยชน์มากเลยนะ เป็นแหล่งรวมของความรู้เลยล่ะ เป็นส่วนที่ทำให้รวบรวมข้อมูลได้มากขึ้น ฉันคิดว่าคุณให้คำแนะนำฉันถูกแล้วล่ะดันเต้ เธอหมายถึงเธอรู้แล้วเหรอว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดหรอกนะ แต่ว่ายังไงก็ดีกว่าตอนที่เราเริ่มเลยนะ แล้วทีนี้ฟอลก็หันไปหา Sinner ทั้งหลาย ตอนนี้เดี๋ยวฉันจะบอกว่าเราจะแก้ปัญหาตอนนี้ยังไงนะ เฮ้ มีวิธีอื่นนอกจากต้องตีพวกนี้ไปเรื่อยๆงั้นเหรอ ไม่หรอก ยังไงก็ต้องตีกับพวกมันอยู่ดี แต่ว่าอย่างน้อยเราก็จะสามารถเข้าใจจุดประสงค์ของ ดับเบิลยู Corp ที่มาทำสัญญากับพวกเราได้นะ ถึงแม้นี่จะเป็นการเดาก็เถอะ แต่ว่าสิ่งมีชีวิตนี้นะจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นปกติอยู่บน train Warp Train นี่หรอนะ มันก็คือ Blood Fiend ไง หรืออสูรเลือด อันนี้ก็จะเป็น monster สามตัวที่เราจัดการไปก่อนที่จะถึงเนื้อเรื่องต่อจากนี้นะอ่ะ ต่อไป Blood Fiend เอ๊ะ เดี๋ยวนะ Blood Fiend งั้นเหรอ อะไรคือ Blood Fiend นะ Blood Fiend เหรอ เป็นหนึ่งในชื่อของพวก The Wing หรือเปล่า เอ๊ะ เธอไม่เคยได้ยินเรื่อง Blood Fiend เลยเหรอ ปกติเธอจะเป็นคนเดียวเลยนะ ในทีมที่รู้เรื่องพวกนิทานปรัมปราเป็นพิเศษไม่ใช่หรือไง แน่นอนสิ แต่ว่าไอ้ Blood Fiend เนี่ย ฉัน ฉันข้ามหน้าไหนของบทความในแมกกาซีนไปหรือเปล่า ดอนกิโอเต้ขมวดคิ้ว แล้วก็คิด ผม ผมคิดว่ามันก็แค่เรื่องเล่าที่เอามาทำให้เด็กกลัวเท่านั้นไม่ใช่หรือไง แบบว่าพวกเขากลัวกระเทียมหรือไม่ก็แสงแดดอะไรประมาณนั้นน่ะ โอ้ เหมือนว่าจะต่างจากของฉันไปนะ เท่าที่ฉันได้ยินเขาไม่ได้กลัวกระเทียมหรือว่าแสงแดดหรอก เขากลัวน้ำต่างหากล่ะ เออ ฉันเคยได้ยินมาว่ามี Blood Fiend ในอดีตนะ ตอนที่ฉันยังทำงานกับผู้บัญชาการอยู่นะ แต่ว่าก็ได้ข้อมูลพวกมันมาแค่เล็กน้อยเท่านั้นแหละ เท่าที่ฉันจำได้ก็ไม่ค่อยแน่ชัดขนาดนั้นด้วยซ้ำ ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับ Blood Fiend ตอนที่ฉันอยู่กับฟิงเกอร์นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นไม่ใช่หรือไง พวกนี้อาจจะดูไม่คล้ายกัน ดูแปลกๆไป เธอก็น่าจะรู้อยู่แล้วไม่ใช่ไง ใช่ เหมือนกับว่า Sinner บางคนจะเคยเผชิญหน้ากับ Blood Fiend มาก่อนแล้วนะ ในอดีต งั้นการอธิบายก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้น แต่เหมือนว่าไอ้อสูรนี่ที่เรามาเจอที่อยู่บนรถไฟนี้จะไม่ใช่ Blood Fiend นะ เหมือนว่าพวกมันจะเป็นกากเดนจากความผิดพลาดจากที่กลายเป็น Kindred ล้มเหลวนะ ก็เลยเรียกว่า Blood Bag เอ๊ะ ก็ชื่อไม่เลวนี่นะ ใครทำใครจะไปตั้งชื่อพวกนี้ว่า Blood Bag เนี่ย อย่างที่เรารู้แหละนะ ไม่มีทางที่ผู้โดยสารน่ะจะหายตัวไปหลังจากที่ขึ้น Warp Train นี้มาเกิดขึ้นเป็นปกติหรอก ความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับ W Corp แล้วก็ Warp Train เนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก ถ้าหากเราไม่ตีความดีๆแล้วก็ก็คงจะหลงทางได้นะ ความรู้ที่เรารวบรวมมาเนี่ย ฉันเหมือนจะเจออะไรบางอย่างที่เป็นตัวแปรสำคัญของสมการนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวนะ เธอกำลังพูดว่าไอ้ Blood Fiend เนี่ยสามารถลบผู้คนจากการมีตัวตนออกไปได้เลยเหรอ ถ้าหากจะพูดให้ถูกแล้วก็ต้องบอกว่าทำให้ละลายหรือไม่ก็ระเหยออกไปมากน่าจะดีกว่านะ ละลาย ไม่ว่าพวกเขาจะมีแรงจูงใจในการทำร้ายคนอื่นมากแค่ไหน แต่ว่าในตอนที่พวกเขาถึงสถานี พวกเขาก็จะมีรูปลักษณ์เหมือนกับตอนที่เพิ่งเริ่มออกเดินทางไง จากการที่สันนิษฐานหลายๆอันแล้วคำว่าความรุนแรงนี่เนี่ยก็อาจจะหมายถึงพวกกินพวกเดียวกันด้วยนะ เอ่อ ยังไงก็ตามผู้โดยสารเหมือนจะกำลังถูกหยุดเวลาอยู่ขณะที่อยู่บนรถไฟนี้สินะ การย่อยอาหารก็เลยไม่ได้ทำงานน่ะ หลังจากที่พวกเขาถูกกินไปก็ยังสามารถเอามาเอ่อซ่อมแซมได้ งั้นก็แปลว่าถ้าหากพวกเขาติดอยู่ในท่อย่อยอาหารแล้วก็ ก็แค่เอาชิ้นส่วนที่ถูกเคี้ยวมาแล้วเนี่ย เอากลับมาต่อกันก็จะกลายเป็นเหมือนปกติสินะ ยังไงก็ตามนั่นไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับ Blood Bag หรอกนะไอ้พวก Blood Bag นะมันเป็นตัวที่หลงใหลในเกี่ยวกับเลือดนะ พวกมันจะต้องการเลือดของเหยื่อเพื่อที่จะมาทำให้ตัวมันยังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าจะมีเลือดแม้แต่นิดเดียวก็ตาม มันก็ยังจะต้องการเพื่อที่จะเอามาคงรูปไว้ อะไรนะ เธอไม่ได้เพิ่งพูดไปเหรอว่าการย่อยมันไม่เกิดขึ้นตอนที่อยู่บนรถไฟน่ะ ถ้าหากจะให้ฉันสันนิษฐานต่อแล้วก็ บางทีการดื่มเลือดของไอ้พวก Blood Fiend แล้วก็พวก Blood Bag เนี่ย มันจะเป็นพื้นฐานต่างกันนะ เกี่ยวกับการดูดซึมสารอาหารน่ะ สำหรับพวกเขาแล้วเลือดเหมือนจะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อที่จะทำให้พวกเขายังคงรูปอยู่ แม้กระทั่งไม่ใช่แค่ร่างกายนะ แม้กระทั่งอารมณ์ ความรู้สึก ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ความหมายของการมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ ดังนั้นพวกเขาก็จะต้องไปหาเลือดเพื่อที่พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ อู้ฉันเอ่อตามไม่ค่อยทันเลยนะเนี่ย คุณก็เคยถูกหยุดเวลาไม่ใช่เหรอฮีคีฟก่อนหน้านี้ไง ขนาดตอนที่คุณถูกหยุดเวลานั่นน่ะ คุณก็ยังมีความรู้สึกอยู่ใช่ไหม อย่างเช่น ความโกรธ ความเศร้า หรือไม่ก็ความสุขน่ะ เออก็ใช่แหละ ก็ประมาณนั้น แต่ว่าลองคิดอีกแบบหนึ่งดู พวกเขานั้นพยายามจะมีอยู่ แต่ว่าก็ถูกตรึงไว้ในนี้น่ะ แล้วก็อยู่ในวงจรแห่งการสร้างแล้วก็การทำลายล้างไม่สิ้นสุด ก็อาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกเขานั้นมีอารมณ์ความรู้สึก แล้วทีนี้ก็ผ่านไป แล้วทีนี้ก็หายไป แล้วก็วนอย่างนี้เรื่อยๆไง ผู้โดยสารนั้นก็ยังจะมีตัวตนอยู่บนนี้ ตราบใดที่พวกเขานั้นยังมีความปรารถนาจะมีตัวตนอยู่ แต่ก็จะค่อยๆจางหายไปเพราะว่าเวลานั้นมันไม่เดินไงนายหญิงฟอลน่ะก็อยากจะเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพไง ระหว่างอารมณ์ของพวกเรากับเลือดของพวกบัตรฟรีไง โอ้เข้าใจแล้วล่ะ แล้วไอ้ที่เธอบอกว่าเลือดมันระเหยไปแล้วเนี่ยหมายถึงอะไรล่ะ ถ้างั้นถ้าฉันตีความไม่ผิดก็ถ้าหากเลือดนั้นแห้งไปแล้วไอ้พวกชิ้นส่วนเนื้อนี้ก็จะไม่สามารถติดกันอีกได้ใช่ไหม เอออาจจะเป็นความคิดที่ไม่ถูกเท่าไหร่ ทุกๆคนตกอยู่ในความเงียบ เหมือนจะมีข้อมูลมากเกินไปให้พวกเราคิด ผมอยากจะขอสอบถามคำถามสักหน่อย ถ้าคุณให้ผมถามนะ ยี่สางนั้นเป็นคนเดียวที่พูดออกมาจากความเงียบงัน เหมือนกับว่าพวกบัตรแบ็กเนี่ยจะเป็นญาติคล้ายๆกันของพวกบัตรบัตรฟีนใช่ไหม แล้วถ้าหากพวกเขาน่ะ เอ่อข้อมูลนี้ไม่สามารถพูดได้นะ ฟอลตอบยี่สางโดยที่หลบสายตาของยี่สาง ตอนนี้ฉันช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าหากซินเนอร์รู้ว่าฟอลนั้นไม่มีความรู้ที่จะเข้าถึงได้ตอนนี้แล้วก็ พวกเขาน่าจะเครียดกว่าเดิม ไม่สามารถเข้าถึงได้สินะ เหมือนกับที่คุณเคยบอกในอดีต ยังไงก็เถอะนี่เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น ตอนนี้ฉันคิดว่าเราก็ควรจะทำลายพวกนี้ด้วยทางกายภาพต่อไป แล้วก็พยายามขวางทางพวกนี้ให้ได้มากที่สุด ใช่ ฉันเห็นด้วย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไอ้พวกคนร้ายที่เป็นพวกหนึ่งในบัตรฟีนเนี่ย ก็น่าจะซ่อนตัวที่ไหนสักแห่งในรถไฟนี่ใช่ไหม ถูกต้องแล้วล่ะ ฉันก็อยากจะเชื่อคำของฟิกเซอร์ก่อนหน้านี้นะเป็นการคาดเดาเท่านั้น ว่าถ้าหากเราน่ะ มุ่งหน้าไปยังท้ายขบวนรถไฟแล้วก็ หรือจะพูดง่ายๆก็คือ การที่เราพยายามไปท้ายรถไฟนั่นก็อาจจะมุ่งตรงไปหาบัตรฟรีเลยก็ได้ อย่างนั้นเหรอ แน่นอนนี่เป็นโอกาสที่จะได้ปกป้องจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของพวกผู้โดยสารนะ ไปกันเถอะ ไปจัดการผู้ร้ายกัน ดันเต้ เหมือนว่าดอนนั้นจะมีพลังเปี่ยมล้น แล้วคนอื่นก็จะดูพึงพอใจกันแล้ว ตอนนี้ได้เวลามุ่งหน้าไปยังจุดมุ่งหมายของเราต่อ ฟอลนั้นหันมาหาฉันแล้วก็พยักหน้า ได้ งั้นไปกันเลย เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราทำได้นะ ตอนนี้แล้วกัน ไป มุ่งหน้าต่อกัน และนี่คือ monster ทั้งหมดที่เราจัดการก่อนที่จะไปเจอ W Corp Clean Up Agent นะ เฮ้ย คุณ ผู้จัดการดูนั่นสิ เหมือนจะมีสหายที่น่าสงสารอยู่ตรงนั้นนะ เขายังมีชีวิตอยู่เลย หลังจากที่ดอนเห็นคนคนนั้น เธอก็เบิกตากว้างแล้วก็รีบวิ่งเข้าไป ไม่นะอย่ามายุ่งกับฉันนะ ไอ้ monster เอ้ยพวก พวกเราไม่ใช่ monster นะ เข้าใจหรือเปล่า อะไรนะ แค่นั้นมัน นาย นายกำลังกลายร่างไม่ใช่หรือไงล่ะ เดี๋ยวจะกลายเป็นไอ้พวก monster แมลงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออไม่ ไอ้นี่มัน เกกอหยุดพูด แล้วก็มองไปที่แขนนั่น ก่อนที่จะมองไปที่พื้น แล้วก็ดูไม่สบายใจเท่าไหร่ ไม่รู้ด้วยซ้ำเนี่ยว่าไอ้แขนนี่มันเป็นแขนของ monster หรือว่าแขนเทียม หรืออะไรก็ตามเถอะ นายอาจจะดูผิดก็ได้นะ เพราะว่าแขนเทียมของเขาน่ะมันเก่า ก็เลยดูตกรุ่นไม่ค่อยเห็นใน The City หรอมั้ง แขนเทียมงั้นเหรอ ฮ่าโล่งใจมาก ไอ้พวกบ้านั่นมันบุกเข้ามาอีกแล้ว อย่างที่นายเห็นนะนะ ขาฉันบาดเจ็บหนักสาหัสเลยล่ะ ฉันก็เลยต้องมาซ่อนตัวอยู่นี่ เอ๊ะ ดับเบิลยู Corp ก็ขึ้นรถไฟนี่มาด้วยงั้นเหรอ ใช่ อูทีฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ ว่าทำไมพวกคนของ W Corp เนี่ยต้องอยากขึ้นมาทำงานที่ Warp Train นี่กันล่ะ พวกเธอเป็น fixer ที่ทำสัญญาไว้กับพวกเราสินะ พวกเราเคย พวกเธอเป็น fixer ที่ได้ทำสัญญากับพวกเราสินะ ตอนแรกพวกเราก็ว่าจะมาช่วยพวกคุณทำเกี่ยวกับในสัญญาเหมือนกัน แต่ว่าถึงฉันจะบอกว่าพวกเราก็เถอะนะ แต่ตอนนี้มีเหลือแค่ฉันแล้วล่ะ เป็นคนเดียวที่ยังเหลือรอดนะ คนอื่นเหมือนจะเสียสติไปหมดแล้วล่ะ ในคาร์โก้คันนู้นนะนะ แล้วก็ นี่ฟอลเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะรักษาไอ้พวก Blood Bag นั่นน่ะ ฉันขอโทษด้วย ข้อมูลนั้นยังไม่สามารถเข้าถึงได้ในตอนนี้นะ ฉันคิดว่าถึงแม้เสียงของเธอแล้วก็สีหน้าของเธอจะเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าฉันรู้สึกได้เลยแหละว่าเธอนั้นเศร้าเล็กน้อย ฉันคิดว่าฉันจะพึ่งพาฟอลมากเกินไปแล้วล่ะเนี่ย ฟอลพึมพำกับตัวเอง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้ฉันจะช่วย Sinner คนอื่นยังไงในสถานการณ์นี้เนี่ย ฉันอาจจะใช้ฟอลมากเกินไปจริงๆอะไรนะ เพราะว่าฉันก็ถามเธอตลอดตอนที่เราอยู่ด้วยกัน ฉันก็เริ่มคิดแล้วแหละว่าการที่ฉันได้ตัดสินใจด้วยตัวเองมันเหมือนกับว่า ไม่สิ บางทีฉันอาจจะพึ่งพาคนอื่นมากเกินไปก็ได้ ถ้าหากเวลานั้นมาถึงล่ะ เวลาที่ทุกคนจะมาพึ่งพาในตัวฉันแทน ในตอนที่พวกเขาทุกคนนั้นไม่สามารถทำงานนี้ได้แล้ว ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ฉันจะนำทางพวกเขาไปยังไงดีล่ะ ตอนที่พวกเรานั้นถูกปกคลุมด้วยความกลัว มันจะเป็นยังไงกันนะ งั้นตอนนี้ฉันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ เอื้อ เอเจนต์คนนั้นดิ้นรนไปเพื่อที่จะไปคันโยกที่อยู่ตรงมุมห้องด้วยขาอันบาดเจ็บของเขา แล้วก็ดึงคันโยกนั้น โอ้ ดูทำมาดีใช้ได้เลยนี่นะ เหมือนว่าหลังกำแพงแล้วก็เก้าอี้ที่นั่งเหล่านี้จะมีอะไรบางอย่างอยู่ อะไรกันนะเนี่ย เดอะวิงทำไว้งั้นเหรอ เป็นพวกแบบอาวุธลับสุดยอดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ เพื่อที่จะมาจัดการให้พวกบัตรฟรีเนี่ย พวกนั้น พวกนั้นคือแคปซูลที่เหมือนกับ First Class ไม่ใช่หรือไงอะ ทำไมถึงมาอยู่นี่ล่ะ กินนาเบเจนพยายามปีนขึ้นไปในรังนั่นที่เพิ่งเปิดออกมาจากกำแพง เออ ในที่สุด อะไรล่ะ คุณจะทำอะไรเหรอ ดับเบิลยู Corp นั้นได้เตรียมการที่จำศีลอันเล็กๆไว้ให้พวกคนงานน่ะ เพื่อที่จะหนีได้ตอนที่มีเหตุการณ์ฉุกเฉิน งั้น เอ่อ โชคดีล่ะ ขอให้พวกคุณทำภารกิจสำเร็จ หลังจากนั้นแคปซูลก็ปิดลงแล้วกำแพงก็เช่นกัน กำแพงนั้นปิดลงเหลือแต่ทางนี้นั้นปิดลงเหลือแต่ที่นั่งเหมือนปกติ เขาไปซะแล้ว แล้วเขาก็ไปเลย อยู่ดีๆเขาก็หายไปจากฉากนี้เลย เรานั้นยืนเหม่อไปตรงที่เอเจนต์คนนั้นได้หายตัวไป แล้วไงต่อล่ะทีนี้ งั้นจะคิดว่าเราควรจะไปโบกี้ต่อไปไหม ไป เราไปกันต่อกันเถอะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง อี พี นี้เนาะ ก็สามด่านเหมือนเดิม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เจอกันใหม่จ้า ถ้าไปผิดไปถูกไงก็ขออภัยด้วยนะ สาม สอง คัด